ต้มไก่บ้านครับมื้อนี้ต้มไก่บ้าน เคียงลงไปมาแล้วครับส่วนผสมมีผัก มีเห็ดเนี่ยมื้อนี้ ผักเห็ด เตรียมพร้อมครับ ไก่สับไปเรียบร้อยครับไก่ ต้มไก่บ้านบ้านเฮานะครับแซ่บๆน้ำเดือดแล้วเราจะใส่ไก่ลงไปนะครับ ครับไตพี่น้องไตถ้ามาเบิ่งใบกะเพรา กะเพราเขาจะเก็บนี่ตะไคร้เขาไม่อยู่นี่ครับตะไคร้ มะเขือเทศกำลังสุกพอดีแดงจึ้งครึ่งเลยพี่น้อง ขาดว่าอะไรครับ สมุนไพร ใส่ลงไป ยาบำรุงครับยาบำรุง นำมาลวกน้ำร้อนกันครับสมุนไพรครับ ไม่ต้องใส่หลายครับ รอให้มันเดือดครับกำลังจะเดือดครับตอนนี้ ว้าเป็นตาแสบแห้งพี่น้อง หลังจากระว่างรอเขาก็จิบน้ำซ่าถ่าครับน้ำซ่า ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เรามา ทำน้ำมะขาม ก็ปรุงรสตามใจชอบเครื่องปรุงประมาณนี้ วันนี้เราใส่เห็ดลงไปด้วยนะครับ เห็ด เพิ่มความสวยงามเพิ่มรสชาติปรุงรสตามใจชอบเลยนะครับ ต้มไก่นะครับ ครัวคุณโอ๋นะครับ ต้มไก่บ้านจริงๆนะครับ ครับ มาครับขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ผักกัน ปิดไฟเลยครับปิดไฟ แล้วก็ โรยผักให้สวยงาม นี่ฮะ พร้อมเสิร์ฟครับแซ่บๆนัวๆ ไก่บ้านเป็นๆโอ้
เอาปั่นเขาให้ลูกนะเพียงแค่น้อย ปั่นเขาให้มันลูก
ถ้าว่าไปโรงเรียนบ่กินข้าวเล่นบ่นี่
เอาแม่ก็ลืมดู
มันนั่นนะมันโดน
ผู้ใดต น่ะ
ถ้าว่าไปโรงเรียนบ่กินข้าวเล่นบ่
ไปโรงเรียนกินข้าวกันหรือเปล่าลูกๆ
ไม่
เอ้าเสียงอะไร
นี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
กินแต่ก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวเหรอ
ใช่
ปลาเผา
แต่ไม่เคยกินข้าวโรงเรียนเลยแต่กินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ปลาเผาตัวเก่าแต่ว่านนี่น่ะ
นี่หยังนี่น้อง แพนเค้ก
ก็อร่อยนะแม่
อ๋อนี่หนึ่งเอาเป็นบ่นี่
ถึงหน้าตาที่จะดูแย่
ใช่เอาเขาเป็นดังเกียง
อืม
นั่งไปสอดไปเสียบ
แล้วชิ้นละบาทด้วย
มีประตูด้วยเดี๋ยวก็
สวัสดีค่ะคุณพ่อก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆ สวัสดีค่ะสวยๆจ้าสวยๆจ้าสวยๆไม่สวยเลย โดนัท สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
โอ้ยนั่งสั้น เอาลูกสาว
จ้า
เอาลูกสาว ลูกสาวจะไปห้างไปชุดมะนงเองนะ
ไปหาสุดที่อย่างมนุษย์
จะเป๋ไปหาเองเนี่ยหาให้มัน
อร่อยไหม อร่อยไหมคะ คุณยายป้อนข้าวป้า
กกปีกครับกกปีกต้มไก่บ้าน นี่ข่าวว่ามีสมุนไพรพร้อมครับ เรียบร้อยปล่อยให้เดือดนะครับ
เอาไปลงไอ้นั่นเดี๋ยวมาลงเฟซอีก เอาไปลงเฟซอีก
โอ้ยเมื่อยแล้ว